สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม เนื่องในวันแม่มีคุณผู้ชมหลายๆท่านถามมาว่า วิธีตอบแทนพระคุณของแม่อย่างสูงสุดนั้นต้องทำอย่างไร คลิปนี้ผมเองก็จะมาแบ่งปันข้อคิดข้อธรรมในเรื่องนี้ ซึ่งในเรื่องของการตอบแทนคุณของมารดาและคุณของบิดาอย่างสูงสุด พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้ว่าการกระทำตอบแทนต่อมารดาและบิดานั้นก็กระทำไม่ได้ง่าย ถึงแม้ว่าในชาตินี้ตลอด100 ปี ลูกพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง คือปฏิบัติต่อพ่อแม่อย่างดีตลอดที่มีชีวิตอยู่ เช่นด้วยการอบกลิ่นด้วยการนวด การให้อาบน้ำหรือการดัด และก็ให้พ่อแม่นั้นถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ลงบนบ่าทั้งสองของลูก หรือให้ทรัพย์สมบัติเงินทองให้ความสุข ให้สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างแก่พ่อแม่ การดูแลพ่อแม่อย่างดีแบบนี้ ก็ยังไม่ชื่อว่าลูกๆนั้นได้ทำตอบแทนคุณของมารดาและบิดาอย่างสูงสุด เหตุเพราะอะไร พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเหตุก็เพราะว่ามารดาและบิดานั้นมีอุปการะมาก แต่ถ้าลูกคนใดที่อยากจะตอบแทนคุณของมารดาและบิดาอย่างสูงสุด พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า 1. ถ้ามารดาและบิดาเป็นผู้ไม่มีศรัทธา ก็ทำให้ท่านทั้งสองนั้นถึงพร้อมด้วยศรัทธา 2. ถ้ามารดาและบิดาเป็นผู้ทุศีล ก็ทำให้ท่านทั้งสองนั้นถึงพร้อมด้วยศีล 3. ถ้ามารดาและบิดาเป็นผู้มีความตระหนี่ ก็ทำให้ท่านทั้งสองนั้นถึงพร้อมด้วยการบริจาค หรือมีจาคะละความตระหนี่ 4. ถ้ามารดาและบิดาเป็นผู้สามปัญญา ก็ช่วยทำให้ท่านทั้งสองถึงพร้อมด้วยปัญญา การกระทำอย่างนี้ถึงจะได้ชื่อว่าได้ตอบแทนแล้วแก่มารดาและบิดาอย่างสูงสุด เหตุก็เพราะว่าการที่ท่านทั้งสองถึงพร้อมด้วยศรัทธาแล้ว ท่านจะเป็นผู้ที่ไม่หลงงมงาย ไม่ไปยึดถือเอาที่พึ่งผิดๆ เช่นไปบนบานศาลกล่าว ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ต่างๆ หรือไปยึดถือเอาภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์ สวนศักดิ์สิทธิ์ หรือรุกขเจดีย์ว่าเป็นที่พึ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า การที่พ่อแม่ของเราไปกระทำแบบนั้น ไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด ไม่ทำให้พ่อแม่นั้นมีความสุขได้อย่างแท้จริง เพราะหากพ่อแม่ไปถือเอาสิ่งเหล่านั้นเป็นที่พึ่งแล้ว ก็จะไม่หลุดพ้นไปจากความทุกข์ได้ แต่ถ้าพ่อแม่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เห็นอริยสัจทั้งสี่ด้วยปัญญาที่ถูกต้อง คือเห็นทุกข์ เห็นเหตุเป็นเครื่องให้เกิดขึ้นของทุกข์ เห็นความก้าวล่วงเสียได้ซึ่งทุกข์ และเห็นมรรคประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐ เป็นหนทางให้ถึงความเข้าไปสงบระงับแห่งทุกข์ การเห็นแบบนี้คือที่พึ่งอันเกษมเป็นที่พึ่งอันสูงสุด ถ้าพ่อแม่ของเราถือเอาที่พึ่งแบบนี้ ก็จะทำให้ท่านทั้งสองนั้น หลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนในเรื่องของศีล ถ้าพ่อแม่ของเราเป็นผู้ทุศีล เป็นคนไม่มีศีล ก็ช่วยทำให้ท่านทั้งสองถึงพร้อมด้วยศีล นั่นก็คือ การรักษาศีลห้า คือ 1. ถ้าท่านทั้งสองเป็นผู้ที่ชอบทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง หยาบช้า มีฝ่ามือเปื้อนด้วยโลหิต มีแต่การฆ่าและการทุบตีไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต ก็ช่วยทำให้ท่านทั้งสองละการทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์รวมถึงมนุษย์ด้วย วางท่อนไม้วางศัสตรา มีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณา เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย ไม่คิดไม่ดี ไม่พูดไม่ดี และไม่ทำไม่ดีแก่สัตว์ทั้งหลาย รวมถึงมนุษย์ด้วย 2. ถ้าท่านทั้งสองเป็นผู้ที่มีปกติ ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ คือวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือในป่าก็ตาม เป็นผู้ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย เราก็ช่วยให้ท่านทั้งสอง ละการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ไม่ถือเอาทรัพย์และอุปกรณ์แห่งทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้ ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านก็ดีในป่าก็ดี ด้วยอาการแห่งขโมย 3. ถ้าท่านทั้งสองเป็นผู้ที่มีปกติ ประพฤติผิดในกามทั้งหลาย ก็ช่วยทำให้ท่านทั้งสองละการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย 4. ถ้าท่านทั้งสองเป็นผู้ที่มีปกติกล่าวเท็จ ชอบพูดโกหก เช่นเมื่อไม่รู้ก็บอกว่ารู้ เมื่อไม่เห็นก็บอกว่าเห็น เมื่อเห็นก็บอกว่าไม่เห็น เพราะเหตุตนเอง เพราะเหตุผู้อื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่เงินแก่ทอง ก็ช่วยให้ท่านทั้งสองละการกล่าวเท็จ ละการพูดโกหก เว้นขาดจากการกล่าวเท็จ เว้นขาดจากการพูดโกหก 5. ถ้าท่านทั้งสองเป็นผู้ที่มีปกติชอบดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย ก็ช่วยทำให้ท่านทั้งสอง เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ส่วนถ้าพ่อแม่ของเรานั้นเป็นผู้ที่มีความตระหนี่ ก็ช่วยทำให้ท่านทั้งสองนั้นถึงพร้อมด้วยการบริจาค หรือมีจาคะ คือให้ท่านทั้งสองนั้นรู้จักการให้ทาน เช่นให้ข้าว ให้น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย หรือประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ซึ่งสมณะแปลว่าผู้สงบ หรือผู้ที่อยู่ในศีลในธรรม ผู้ที่เดินตามมรรคคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อพ่อแม่ท่านให้ทานแล้ว ก็ให้วางจิตละความตระหนี่มีจาคะ ไม่หวังแม้กระทั่งผลบุญต่างๆ ให้แล้วไม่คิดที่จะเอาคืน มีการบริจาคอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้ และการแบ่งปันอยู่เป็นประจำ ส่วนถ้าพ่อแม่ของเราเป็นผู้สามปัญญา ก็ช่วยทำให้ท่านทั้งสองถึงพร้อมด้วยปัญญา โดยให้ท่านมีความเห็นที่ถูกต้องก่อนว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยัญที่บูชาแล้วมีผล การบูชาที่บูชาแล้วมีผล หรือผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วนั้นมี โลกอื่นมี มารดาบิดามี โอปปาติกะสัตว์มี หรือสมณพราหมณ์ที่ไปแล้ว ปฏิบัติแล้วโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาโดยชอบเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มี ซึ่งจะเป็นหนทางที่จะทำให้ท่านทั้งสองนั้น เห็นอริยสัจสี่ด้วยปัญญาที่ถูกต้อง คือเห็นทุกข์ เห็นเหตุเป็นเครื่องให้เกิดขึ้นของทุกข์ เห็นความก้าวล่วงเสียได้ซึ่งทุกข์ และเห็นมรรคประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐ ซึ่งเป็นหนทางให้ถึงความเข้าไปสงบระงับแห่งทุกข์ นี่คือการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่อย่างสูงสุด ฉะนั้นลูกๆทั้งหลายนอกจากดูแลพ่อแม่ เลี้ยงดูแลท่านทั้งสองอย่างดีแล้ว ก็ช่วยทำให้ท่านนั้นมีศรัทธา มีศีล มีจาคะ และมีปัญญาด้วย ก็จะเป็นการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่อย่างสูงสุดครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ สาธุครับ